ยินดีต้อนรับนะครับ ผมการเจ้าของเว็บไซต์ gn194.com นะครับ วันนี้ผมมี วิธีการปรับแต่งการ์ดจอของ nvidia หรือว่า GeForce นะครับ แล้วก็วิธีการที่จะทำให้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ย มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพในที่นี้หมายถึงเล่นเกมได้ลื่นขึ้น เร็วขึ้น ไม่กระตุก ไม่เกิดอาการ delay อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับ DirectX 9.0c ก่อนครับ ซึ่งตัวนี้หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าคุณสมบัติของมันเนี่ย ดีมากๆนะฮะตั้งแต่ผมลองมานะครับ ซึ่งผมลองเปรียบเทียบนะฮะ สมัยที่ใช้คอม รุ่นที่เก่ากว่านี้นะครับ ผมลองใช้ DirectX 0.9c แล้วเล่นเกม Call of Duty โมอะไรวะ Modern Warfare ภาค 2 นะครับ ตอนนั้นก็หลายประมาณ 2 ปี ประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่า โอ้โห ภาพมันลื่นมากตอนใช้ 9.0c นะครับ แบบ ลื่นแบบขนาดคอมผมไม่ค่อยดีมันลื่นแบบ ลื่นหูลื่นตาอะไรประมาณนี้ แต่พอมาเปลี่ยนเป็นใช้เวอร์ชันอื่นนะครับ รู้สึกว่ามันกระตุกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ มาที่เว็บไซต์ google.to.co.th ก่อนนะครับ เราไปที่ Direct X 9.0c นะครับ เจอไฟล์ Hippo กดคลิกเข้าไปครับ Download last version นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ มันไม่โหลดให้ผม เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค เดี๋ยวมันจะโหลดละ โหลดสิ โอเคครับ โหลดแล้วนะครับ ผมจะติดตั้งไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ ไม่ใช่ติดตั้งไว้ เอาเซฟไฟล์ไว้ในที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ 5 วินาทีฮะ คงรอกันได้ โอเคครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันที่หน้าเดสก์ท็อปไม่มีฮะ ซ่อนไอคอนไว้ ก็มาดูกันที่ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมใช้ Firefox โหลดมานะครับ ก็เปิดเข้าไปไฟล์ที่เราโหลดมาครับ กด yes ครับ แล้วก็เลือกที่ที่จะแตกไฟล์ไว้นะครับ เป็นที่ไหนก็ได้นะครับ ผมเลือกที่หน้า เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะซ่อนมันทำบ้าอะไร โอเคครับ แตกไฟล์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ โชว์ไอคอน โอ้โห แตกไฟล์ผิด <laughs> สวยละ จริงๆ มันจะต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งครับ ก่อนที่เราจะแตกไฟล์ <laughs> สวยมากๆนะครับ เนี่ย ไม่ได้ละ เดี๋ยว <laughs> จะมาทำคลิปที่สอนรีวิวคนอื่นนะ แต่ว่า ไม่ดูเลย Delete Delete โอ้โห ตกใจเลยฮะ แป๊บ อันนี้คือเหตุการณ์จริงนะครับ ไม่ได้มีการจำลองเหตุการณ์แต่อย่างใด โอเค เอาใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ผมโหลดมาเมื่อกี้กด yes นะครับ เลือกไปที่หน้าเดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก่อนที่จะแตกไฟล์นะครับ ใส่ slash หนึ่งทีแล้วพิมพ์ว่า DirectX ee นะครับ DirectX ee แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้บอกว่าโฟลเดอร์นี้ยังไม่มีอยู่ คุณต้องการจะสร้างมันหรือเปล่า บอก yes ครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ DirectX ee ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์เลยครับ หาคำว่า dxsetup.exe ครับ ดับเบิลคลิกไปครับ มันจะบอกว่า welcome to setup for DirectX ครับ ไม่ต้องสนใจเลือก I accept the agreement นะครับ แล้วก็ next ไป แล้วก็ next อีกทีหนึ่ง แล้วก็รอครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ installation complete นะครับ กด finish ได้เลยครับ จบครับ แค่นี้ ง่ายๆครับ พอเราลงเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป เราจะลบทิ้งไปก็ได้นะครับ ซึ่งผมขอลบทิ้งแล้วกันนะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการตั้งค่าให้การ์ดจอเนี่ยมีความเสถียรภาพที่สุดนะครับ ไม่ใช่ความเสถียรดิ มีประสิทธิภาพและความเสถียรที่สุดนะครับ โอเค ผมใช้การ์ดจอที่ชื่อว่า nvidia Control ไม่ใช่ ใช้การ์ดจอ nvidia นะครับ หรือว่า GeForce นั่นเอง ดับเบิลไม่ใช่ดับเบิลคลิกครับ คลิกขวาที่ Desktop เลือก nvidia Control Panel นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ย ก็รู้สึกจะมีอยู่ใน Control Panel นะครับของใครสักคนนี่ไง เจอแล้วแผงควบคุมของ nvidia นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาหน้าต่างนี้เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลย ของบางคนอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับ กดคำว่า take me there ครับผม กดเข้าไป บางคนอาจจะเป็นภาษาไทยนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ เพราะผมมันโหลดมามันไม่เป็นภาษาไทยอะดินะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ กด take me there ครับ ตรงนี้ฮะสำคัญมากๆนะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น High Performance NVIDIA Processor นะครับ Ambient of อะไรสักอย่าง Occlusion อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอดูให้ว่าถ้าเป็นภาษาไทยมันจะแปลว่าอะไร A M B A M B I E N T เด็กไทยครับ ต้องรู้จักการค้นคว้าสิ่งล้อมรอบอ๋อรู้แล้ว ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้ปรับเป็น off ครับ นี่ครับ มันจะบอกว่าถ้าเกิดปรับเป็น off เนี่ย จะเป็นยังไงยังไงยังไง ดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้ปรับเป็น off นะครับ ตามผมเลยนะ any learning อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง and Aniso อะไรวะ Tropic Anisotropic นะครับ ความ ถ้าแปลเป็นไทยเหรอ ใน nvidia ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าให้ปรับเป็น off อ๋อเนี่ยที่มันถ้ามันมีเมนูอย่างเงี้ย 16 อันอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ sample อะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้ปรับเป็น off นะครับ Anti FXAA บางเกมไม่รองรับแน่นอนครับ แล้วจะทำให้คุณแบบภาพมันจะ slow ขึ้นปรับเป็น off แน่นอนครับ Anti Aliasing นะครับ Gamma Correction ตัวนี้ควรจะปรับเป็น on ไว้นะครับ ต้องปรับเป็น on นะฮะถึงจะดีครับ ร้อนร้อนร้อน ไม่มีอะไรครับไส้กรอกร้อน ตรงนี้ ถ้าคุณแบบว่ากลัวที่จะภาพเกมมันจะมีรอยแตกรอยอะไรเงี้ย ให้ปรับเป็น Application Control นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ต้องการ คุณต้องการความเสถียรอย่างเดียว คือต้องการความเร็วไม่แหลกไม่กระตุกไม่สนใจโลก ปรับเป็น off ครับ แต่ผมขอปรับเป็นนี้ผมเพราะว่าผมกลัวว่าเกมของผมเนี่ยภาพมันจะมีความแตกนะครับ Anti-aliasing Transparency นะครับ ปรับเป็น off ครับ นี่ตัวนี้ให้ปรับเป็น off นะครับ CUDA GPU ถ้าเกิดใครไม่มี หรือถ้าเกิดใครมีก็ปกติของมันให้เป็น on มานะครับ Maximum Pre-render Frame นะครับ คือเหมือนกับว่าเราตั้งค่าให้มัน render ภาพล่วงหน้าไว้นานขนาดไหนอะไรประมาณนี้ ผมปรับเป็น use the เอาใหม่ครับ use the 3D application setting นะครับ ปรับเป็นอันนี้ก็ให้มันเป็นตามค่าของมันนะครับ Multi Display Max GPU นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ปรับเป็น Single นะครับ Single Display Performance Mode หรือว่าใครจะปรับเป็น Multi Display Performance Mode ก็ได้นะครับ ผมปรับเป็น Multi ละกัน เอาเป็นค่าปกติของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ Power Management Mode นะครับ ก็คือพลังงานนะฮะ เอาพลังงานไปทุ่มอยู่ที่ไหนเยอะๆนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กน่าจะมีตัวเลือกนี้นะครับ ปรับเป็น Prefer Maximum Performance นะครับ Texture ตัวนี้ปรับเป็น Off นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี Auto กับ Clamp นะครับ ปรับเป็น Auto นะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้คอมคุณเนี่ย เกมช้าเลยก็ว่าได้ให้ปรับเป็น High Performance นะครับ ตัวนี้ปรับเป็น On นะครับ ไม่ขออธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าไม่ทราบรายละเอียด <laughs> นะครับ ตรงนี้ Thread Optimization นะครับ ปรับเป็น Auto นะครับ Triple Buffering นะครับ ปรับเป็น Off ครับ แล้วก็ Vertical Size นะครับ ตั้งปรับเป็น Off นะครับ แล้วกด Apply นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเค Apply เสร็จแล้วครับ คือมันจะรู้สึกได้ว่าคอมมันจะดีขึ้นอย่าง 100% นะครับ โอเค ตอนนี้เราปรับตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ สบายละ แต่ว่าก่อนอื่น อย่าลืมก่อนที่เราจะปรับนะครับ อย่าลืมออกเกมอะไรก็ตามนะครับ ที่เราเปิดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปครับ พิเศษมากๆครับสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กครับ มาที่ตรงนี้ฮะ นี่ เลือกมาที่ more power option นะครับ เนี่ย บางคนจะไม่เห็นตรงนี้เว้ย มันจะเห็นแค่ balance ครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้โน้ตบุ๊กแล้วอยู่ที่บ้านแล้วเสียบสายอยู่นะครับ ผมแนะนำให้ปรับเป็น High Performance นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เห็น High Performance ตรงนี้ ให้กดติ๊กตรงนี้หนึ่งที มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ High Performance กดติ๊กไปปุ๊บทีหนึ่งนะโหโน้ตบุ๊กคุณมันจะโคตรเร็วแบบเร็วโคตรอะเพราะว่ามันการปรับเนี้ยคือการทุ่มเทพลังงานให้ออกมาใช้ได้เต็มที่นะโดยไม่ต้องสนใจว่าแบตมันจะหมดเร็วหรือจะหมดช้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกไม่มีแบตไม่ได้เสียบสาย คุณควรจะปรับเป็น balance หรือว่า power saver นะครับ ถ้าอยู่บ้านแล้วเล่นเกมเนี่ย high performance อย่างเดียวครับ ปรับเสร็จแล้วกดติ๊กออกมาจบครับ แค่นี้เกมของคุณนี่จะแบบได้ความเสถียรภาพได้ความมันมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะไม่แพ้ใครอย่างง่ายดายนะครับ โอเคฮะ วันนี้ขอจบการรีวิว แล้วก็การตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปกับผมนะครับ บ๊ายบาย